สวัสดีครับ Mathdelivery มาทำข้อสอบ PAT 1นะครับ อันนี้อยู่ในเรื่องของฟังก์ชันนะครับ A B เป็นเซต จงหาจำนวนสมาชิกของ A กับ B เนี่ยเป็น 4 กับ 5 นะครับ A กับ B อันนี้ A นี้ B อันนี้มี 4 อันนี้มี 5 แล้วเขาบอกว่า NAUB เป็น 7 ทั้งหมดนี้คือ 7 ทั้งหมดนี้เลยนะครับ ทั้งสองวงนี้ 7 นะครับ ก็คือเข้าสูตร NAUB แบบนี้ เท่ากับ N ของ A บวก N ของ B ลบ N ของ A sec B นะครับ ซึ่งกำลังตรงกับสิ่งที่โจทย์หานั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ย้ายก้อนนี้มาอยู่ซ้ายมือครับ ย้ายมาปึ้ง ย้ายมาครับ ก็ได้ N A sec B เท่ากับไอ้นี้บวกกันครับ ก็ 4 บวก 5 อันนี้โจทย์กำหนดมาแล้วเป็น 7 ย้ายมาปุ๊บจากบวกเป็นลบ ก็กลายเป็นเท่ากับ 2 2 ตรงนี้หลายคนก็จะติดกับดักนะครับ ก็ 2 ยกกำลัง2นะเพราะว่าการหาจำนวนความสัมพันธ์เนี่ย ความสัมพันธ์นี่มันเกิดจากนะครับ 2 ยกกำลัง NA คูณ NB แบบนี้นะครับจำนวนความสัมพันธ์ พอ intersect ปุ๊บได้ 2 ก็ 2 ยก 2 เป็น 4 ก็ตอบถูกทันที ซึ่งผิดนะครับ ซึ่งเราติดกับดักถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับไอ้ตรงเนี้ยมันแปลว่าอะไร มันแปลว่าไอ้2ตรงเนี้ยมันมีสมาชิก A 2 ตัวเนี่ยจาก A 4 ตัวเนี่ยจาก A 4 ตัวเนี่ยนะครับ มันจะมาเป็นของไอ้เนี้ย2ตัวมีสมาชิกร่วมกันเพราะว่าคำว่า intersect ใช่ไหมครับ แสดงว่าจำนวนสมาชิกที่มันซ้ำกันนะมี 2 ตัวจะยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆเลยอย่างเช่น อันนี้เป็น A A B เอา C D มาอยู่ตรงนี้แล้วกัน C กับ D เห็นไหมปุ๊บไอ้เจ้านี่มี 5 ตัวก็มี 1 2 3 แล้วก็มี C D เห็นไหมคือมันมี 4 นะครับ NA intersect B เนี่ยแต่ว่าตัว C กับตัว D มันซ้ำกันนะครับอ๋อมันก็เลยเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดนะครับ เพราะว่าคำตอบที่ถูกก็คือ 2 ยกกำลัง 4 เป็น 16 แบบนี้นะครับ เราอย่าไปติดกับดักมันเอาจากนั้นหาขอไข่ต่อ A ลบ B เนี่ยก็คืออยู่เฉพาะใน A ซึ่งก็มีสมาชิกพอจากยกตัวอย่างก็คือ A กับ B ใช่ไหมก็คือ A กับ B ส่วน B ลบ A ก็คือ 1 2 3 เพราะฉะนั้นจำนวนความสัมพันธ์ก็จะกลายเป็น 2 ยกกำลังของ A คือคูณกับ 2 คูณกับ 3 เท่ากับ 2 ยกกำลัง 6 6 2ยกกำลัง6ก็คือ64ขอไข่เลยถูกกผิดขอถูกแต่ก็เลยเลือกข้อ3มีเวลาเหลือนะครับไปอีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อนี้ ความสัมพันธ์ ปึ๊บปึ๊บเป็นฟังก์ชัน เงื่อนไขระวังตรงนี้นะครับอันนี้เป็นวงกลมนะครับ อันนี้เป็นสมการวงกลมสมการวงกลมปกติมันจะไม่เป็นฟังก์ชันครับแต่นี่มันบอกว่าเป็นฟังก์ชัน โดยที่ x คูณ y เท่ากับ4แสดงว่าวงกลมนี้ เป็นวงกลมที่ เป็นฟังก์ชัน เนี่ยวงกลมนี้ต้องเป็นวงกลมที่อันนี้บวกคูณบวกใช่ไหมครับ x คูณ y ลบคูณลบ ลบคูณลบได้มากกว่า0เนี่ย มากกว่า0มากกว่า0นั่นคือข้อรันนี้นั่นแปลว่าเราเวลาเรานี่เราก็จึ๊กตัดตรงนี้1จุดเห็นไหม1จุด ลากขนานแกน y นะครับตัด1จุดอันนี้ถือว่า เป็นฟังก์ชันนะครับ เท่ากับฟังก์ชันนี่ ตัด1จุดปุ๊บก็แสดงว่า เท่ากับฟังก์ชันในช่วงตรงนี้ นะครับแต่ถ้าสมการวงกลมทั้งวงเลยเนี่ยมันจะไม่เป็นเพราะมันจะตัด2จุดนะครับเอาละข้อกอก็เลย ถูกนะครับ เอา มาดูข้อขอไข่ เขาให้ fx หน้าตาเป็น2แบบนะครับ ก็คือกรณีที่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ0จะต้องตอบอันนี้ x มากกว่า0ให้เอา x ยก2 gx หน้าตาอย่างนี้แล้วค่าของตรงนี้ เราก็มาเริ่มที่ตรงนี้เริ่มที่ตรงนี้ตรงนี้แปลว่า เราได้ f inverse s inverse 25นะครับ กับ g อย่างนี้นะครับ f inverse 25 เราก็มาหา f inverse ที่ x เป็น 25 เวลาเราหา inverse นะครับจาก fx นะครับ fx เท่ากับ x ลบ2เนี่ยเราดูกรณีแรกก่อนนะครับเวลาเราจะหา inverse หาง่ายๆครับย้ายก้อนนี้ทั้งก้อนนะครับย้ายก้อนขวามือเนี่ย เข้ามาตรงนี้เราย้าย x มาอยู่ฝั่งนี้พอเราจะเขียน f inverse เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ x ลบ2จะมันเท่ากับ x แบบนี้ และตรงนี้เขาบอกว่าเราอยากได้ f 25 f 25เห็นไหมเป็นในนี้เป็นเลข 25 ใช่ไหมครับแสดงว่า x ตัวนี้ มันต้องเท่ากับ 27 พอ 27 ปุ๊บ เป็นไง เงื่อนไขนี้มันต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 แสดงว่าเงื่อนไขนี้ผิดนะครับ ดังนั้น เราก็มาดูว่าเราต้องใช้เงื่อนไขนี้แน่นอนนะครับเอา f x เท่ากับ x ยก 2 เราก็ย้าย x ยก 2 มาแทนตรงนี้ f inverse x ยก 2 จะเท่ากับ x ปุ๊บ x ยก 2 เป็น 25 แสดงว่าเป็นบวกลบ 5 ใช่ไหมx ยก 2อ๋อ ต้องตอบ x บวกลบ 5 นะครับ เราก็นี่ไป x คือบวกลบ 5 นะครับ เพราะตรงนี้เป็น 25 ใช่ไหมนี่แสดงว่า x คือบวกลบ 5 แต่เขาบอกว่าเอา x มากกว่า 0 เพราะฉะนั้นเราก็เอาแค่ 5 นะครับ ซึ่งไอ้ f inverse ตัวเนี้ยนะครับ มันก็คือ 5 กลายเป็น 5 ค่า 5 เป็นเท่าไหร่ปุ๊บเราก็เอามาแทนใน g ครับ เอามาแทนใน g กลายเป็น g 5แบบนี้ พอ g 5ปุ๊บเขาอยากรู้ว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เราก็แทนตรงนี้เทียบกันเลยนะครับ ให้เป็นเลข 5 เพราะงั้น 3x ลบ 1 มีค่าเป็น 5เอา 3x ลบ 1 เท่ากับ 5 x จะเท่ากับอะไรย้ายลบ 1 มาเป็นบวก 3 หาร2ได้ x เป็น 2 เราก็เอาไปแทนตืดในนี้นะครับ2ยก 2 เป็น 4 4คูณ2เป็น 8 บวกกับ 3 2 เป็น 6 รวมกันเป็น 14 14 ก็จริงเห็นไหมเนี่ยบทนี้เป็นบทที่ไม่ยากนะครับฟังก์ชันนะครับก็ตอบข้อถูกทั้งคู่ถูกทั้งคู่ถูกทั้งคู่คือข้อ 1 นะครับ เป็นข้อ 1 นะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ